พอดีครับทุกคนคือวันนี้แบบพี่แบบคือพี่ก็อยู่คนเดียวครับค่อนข้างที่จะเหงานิดนึงพี่จะพาน้องๆครับลงไปที่อู่แรกที่พี่ได้สัญญาไว้ว่าพี่จะไปตลอนนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะว่าพี่โม้เดี๋ยววันนี้พี่ทำให้ดูเลยของเราวันนี้เราก็ทำเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอลูมิเนียมก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าพี่โม้ ดูนะครับดูนะครับดูให้ดีนะครับ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Infinity Bank นะครับพอดีครับทุกคนคือวันนี้แบบพี่แบบคือพี่ก็อยู่คนเดียวครับค่อนข้างที่จะเหงานิดนึงแบบดูดิ ดูดิทุกคน ดูของพี่ดิแบบพี่ก็อยู่แบบบนรถหรูของพี่แบบราคาประมาณ25 ล้านนะครับคือรถแพงอะครับทุกคนพี่ก็ไม่ได้อยากจะคุยโม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรอกนะครับแต่คือรถมันแพงจริงนะ ถ้าทุกคนรู้จักพี่ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบระดับสจนัมเบอร์วันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้พี่ถ่ายคลิปเองกล้องมันก็จะไม่ค่อยแบบว่าดีสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ก่อนที่พี่จะพาน้องๆครับลงไปที่อู่แรกที่พี่ได้สัญญาไว้ว่าพี่จะไปตลอนนะครับเรื่อยๆนะครับก็วันนี้พี่มีเกมจะมาแนะนำนี่น้องๆก็ถามว่าพี่แบงค์ไม่เคยรีวิวเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูโง่ๆครับนี่ เห็นไหมครับแค่ชุดหน้าครับแค่ชุดหน้าของพี่เนี่ยก็โดนไปประมาณเกือบ300,000นะครับไม่ได้แบบอยากโม้เรื่องอะไรหรอกครับนี่พี่พามาดูครับวันนี้พี่มาหาอาจารย์เอ็มนะครับคือเป็นเจ้าแรกเลยพี่ตั้งใจจะมาหานี่ครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นอู่ต่อเรือของเขานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลเลยนะอาจารย์เอ็มได้พาพี่ไปเขาเรียกว่าอะไรนะของเราไปเข้าป่าอันนี้ไปเข้าทะเลนะครับก็ไป เข้าทะเลหาตกหมึกตกอะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้พี่พามาดูครับนี่ก็คือโรงกลึงเขาอยู่ข้างหน้าพี่วันนี้พี่ก็บอกว่าถ่ายยากลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าจับกล้องเองอะไรเองนะครับก็นี่ครับ
Okay.
บรรยากาศในโรงกลึงป่าเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูกันเลยดูดิเดินยากมากกูเหมือนกูเป็นน้าแมนอ่ะวันนี้พาทุกคนมาดูนี่ถึงละเยดโดโคลามัชนี่ครับ โรงกลึงแกที่เราเคยมาวันนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวของที่อยู่ที่นี่ว่าแกมีอะไรบ้างนะครับนี่ดูชิ้นแรกเลยครับ
Okay.
ชิ้นนี้ เป็นสนับมือนะครับผมคือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำเป็นสนับมือแต่ว่าแกบอกว่าเดี๋ยวให้ผมรีวิวเองเลยผมก็เอาเดี๋ยวจัดให้นะครับคันนี้เป็นเขาเรียกว่ารถหัวเถิกนะครับหัวเถิกนี่เห็นไหม มันจะหัวเถิกนิดนึงแล้วก็มีนี่ครับปั๊มบนเป็นน็อตกึงมือนะครับเป็นน็อตกึงมือกึงเองเห็นไหมครับกึงเองเลยเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ตัวฝาปิดเป็นงาน CNC แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมือเบรกแบบโคตรเทพแล้วก็ปั๊มนี่สร้างเองครับอาจารย์สร้างเองเนี่ยปั๊มทำเองเลยโอ้โหปั๊มสร้างเองนะครับทุกคนก็สามารถติดต่อเขาได้นะครับแล้วก็น็อตเห็นไหมครับเป็นน็อตหัวหมวกนะครับอย่างนี้ครับน็อตหัวหมวกกึงมือเพลากึงมือนะครับผมประมาณนี้แล้วก็พวกชุดนี้นะครับผมแกทำได้หมดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพี่ว่าสวยมากเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูลึกๆครับทุกคนบางคนก็จะอยากได้บอกว่าพี่แบงค์ครับ ชุดนี้ที่เป็นสจน็อตซิ่งพี่แบงค์จะขายไหมก็บอกกันเลยว่าขายแน่นอนนะครับเห็นไหม
Okay.
เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่พามาดูด้านนี้ด้านนี้ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนี่พี่พามาดูโง่ๆเลยนี่อย่างสวยเลย นี่ชุดนี้นะครับจะมี2ชุดที่เขาขายนะครับจะเป็นน็อตหัวจมแบบกึงลายอันนี้คือยังไม่ได้กึงนะน็อตหัวจมแบบกึงลายเป็นกึงมือนะครับแล้วก็จะเป็นน็อตหัวแบบนี้ นี่ก็แล้วแต่คนอยากจะได้นะครับก็สามารถติดต่อแกได้แต่ว่าหรือถ้าอยากให้พี่ทำให้ก็ติดต่อพี่มาได้นะไม่แรงแพงนานเช่นเดิมนะครับผมนี่เห็นไหมครับนี่ครับอันนี้ก็คือของแกเห็นไหมครับที่เราของเราก็มีนะเป็นแบรนด์สจนัมเบอร์วันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นนี่อันนี้คือกลึงแล้วเนี่ยนี่คือกลึงเสร็จแล้วเห็นไหมถ้ายังไม่กลึงจะเป็นอย่างนี้
Okay.
ถ้ากลึงแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็ชุดนี้ชุดหางปลามีครบทั้งคันนะครับมีครบทั้งคันแล้วก็อีกคันหนึ่งที่มันเป็นงานที่แกสร้างแบบต้องบอกว่าแทบจะสร้างทั้งคันเลยดีกว่านะครับก็คือเป็นคันนี้เองนะครับผมนี่ดู นี่ครับกัดเองเลยเห็นไหมครับกัดเองเลยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้ด้วยครับกัดเองหมดเลยแล้วก็แต่ว่าชุดนี้ก็จะทำเพิ่มแต่ยังไม่ได้ทำแล้วก็พวกน็อตพวกนี้ทำหมดนะครับประมาณนี้นี่เห็นไหมอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมเห็นน็อตไหม
Okay.
น็อตตัวนี้ก็ทำตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่ายึดท่อก็ทำนะครับน็อตเพลาอะไรพวกนี้แกก็ไล่ทำอยู่นะครับก็บางสิ่งบางอย่างก็ยังเป็นน็อตของค่ายอื่นอยู่แต่แกก็กำลังไล่หานะครับซึ่งพี่บอกเลยว่าวันนี้พี่มาพามาเจาะลึกเลยนะครับเกี่ยวกับเจ้าเวฟหัวเถิกแล้วก็เจ้าคันนี้นะครับผมแล้วก็มีโครงหนึ่งที่เขากำลังสร้างขึ้นมาซึ่งเป็นโครงนี้เดี๋ยวพี่นั่งคุยกับเราเลยดีกว่าจะได้
Okay.
ชัดเจนเหมือนกูเป็นน้าแมนอีกแล้วนะเนี่ย ขึ้นงาน CNC สามารถทำเป็นชื่อตัวเองได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวพี่จะถอดให้ดูน็อตตัวนี้แม่งไม่ได้แอคอาร์ตแค่เฉพาะน็อตอย่างเดียวตัวละ10 ล้าน ไปไหนแล้วล่ะ อ้าวหายไปเลยเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงอ๋อเนี่ยเจอแล้ว นี่ครับ น็อตกึ่งมือครับ สวยไหมครับทุกคน สวยไหมครับ นี่ครับก็สำหรับคนหลายๆคนเนี่ยมันทำไมมึงไม่โฟกัสให้กูเนี่ยสำหรับหลายๆคนเนี่ยเขาจะชอบแบบว่าแป๊บนึงครับทุกคนมันไม่โฟกัสให้พี่เลยวะ นี่สำหรับหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่านะครับมันทำง่ายนะครับแต่พี่ได้ลองทำแล้วจริงๆมันทำยากมากนะครับแล้วก็นี่ครับนี่ อันนี้คือจะเป็นแกนเพลาล้อนะครับผมไม่ใช่เพลาล้อเดี๋ยวเขาเรียกเพลา swing arm ประมาณนี้มั้งก็จะลักษณะประมาณนี้แหละก็สำหรับใครหลายๆคนก็จะแบบว่าจะอยากเห็นสจแบบกึ่งอยู่แล้วอ่ะอยากดูว่ามึงทำได้จริงก็เปล่านะเดี๋ยวกูทำให้ดูเลยว่ะเดี๋ยวจะว่ากูแอคอาร์ตว่ะแป๊บนึงเดี๋ยวหาตากล้องก่อนนะครับผมตากล้อง
Okay.
โอเคครับทุกคนอันนี้เป็นงานสร้างของแกนะครับอันนี้ก็เพลาล้อมาเดี๋ยวจะว่าพี่โม้เดี๋ยววันนี้พี่ทำให้ดูเลยยืนตรงนี้เลยครับตากล้องผมยืมตัวก่อนนะพี่นะนี่ครับก็คือชิ้นงานมันจะมีหลายๆอย่างนะครับที่เป็นชิ้นงานนะครับแต่ของเราวันนี้เราก็ทำเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอลูมิเนียมก่อนแล้วกันอันนี้แน่นยังแน่นยังครับอาจารย์
นั่นแหละครับ
ยังไม่แน่นอาจารย์หลอกผม ยังไม่แน่นเลยนี่ครับอาจารย์ก็ชอบหลอกเรานะครับผมเราก็ต้องมาตั้งใหม่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลุยนะครับอุ้ยมันจะหลุดอะแน่นมากไม่ได้ใช่ไหมเอ้าหาย ไปเลยหายไปแล้วน็อตทุกคนครับน็อตหายอ๋อมันอยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะจับงานเองแต่ผมว่ามันต้องหลุดแน่ๆเลยวะโอเคแค่ตึงๆก็พอรอบก็ใช้สักเท่านี้เดี๋ยวลองเดินเครื่องก่อน โอเค มาจริงๆพี่เป็นคนที่แบบทำได้เซียนมากเลยนะทุกคนพี่จะทำให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าพี่โม้เดี๋ยวอันดับแรกพี่ขอ เก็บอันนี้ก่อนเลยครับผมนี่นะทุกคนว่าพี่แอคอาร์ตสมาร์ทแด็กปะ ไม่ได้แอคนะนี่มาครับทำให้ดู นี่ครับ นี่ครับเก็บหัวเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับผมดูนะ แน่นแล้วนะ เก็บหัว ดูนะครับดูนะครับดูให้ดีนะครับ พี่ไม่ค่อยทำนะครับมันโดนชิ้นงานไหมเนี่ย ชิบหายเห็นไหมเห็นไหม นี่เป็นไงเองว่าไงเองคิดว่าเองคิดว่าพี่เก่งปะ โอเคครับพี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับพี่บอกเลยว่าพูดเลยครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปาดหน้าก่อนแล้วนะครับผมบางทีกูทำไม่เป็นหรอกจ้าครับใช้อันไหนปาดครับผม ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ตลอดแหละ <laughs> พอถึงเวลามีดหักมาเสียโลโก้มาเดินให้ดูเลย นะ นี่ครับปาดเลยเดี๋ยวผมจะเดินเข้าเลยนะเดินเข้าเดินออก เข้าก่อนแล้วกัน นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ เอ็งว่าพี่โก้ไหม เอ็งว่าพี่โก้ไหม นี่คือการปาดหัวที่สวยงามนะครับแล้วก็สำหรับเวลาเราอยากจะให้มันสวยงามแล้วก็ต้องมาแต่งทีละหน่อยทีละหน่อยไม่อยากทำแบบให้เห็นนะเอางี้ทำมาแล้ว2ตัวนี่ดูเอานี่อันนี้เป็นสแตนเลสนะอันนั้นเป็นอลูมิเนียมอันนี้เป็นสแตนเลสเห็นไหมสวยไหม ดูดิครับก็คิดเอาว่าระดับสจ.นัมเบอร์วันยังทำได้ขนาดนี้เอาที่กูทำจริงกูทำแค่เกียวครับ อันนี้เขาเป็นคนทำให้กูนะครับกูก็ไม่เคยทำนะครับแต่ก็อันนี้จะเป็นน็อตเขาเรียกว่าน็อตที่จะไว้ใส่ปั๊มเมาส์นะครับประมาณนี้นะครับหลายๆคนก็จะคงติดตามผมมามากแล้วนะครับว่าสจครับเมื่อไหร่จะนะครับเมื่อไหร่จะทำน็อตออกมาขายนะครับผมบอกเลยว่าน็อตผมนะครับชุดหนึ่งทั้งคันก็จะราคาประมาณ
Okay.
80,000 กว่าครับถ้าใครพร้อมซื้อผมก็พร้อมขายถ้าใครไม่พร้อมซื้อก็ไปกลึงเอาเองนะครับล่าสุดผมทำมีดเขาแตกครับดูครับทุกคนนี่ครับ มีดแตกหักเละเทะไปหมดนะครับรู้สึกว่าจะหมดเยอะอ่ะเดี๋ยวว่าขันได้จริงหรือเปล่านั่นเดี๋ยวขันให้ดูหน่อยโอ้ งาได้จริงหรือเปล่าหรอ โก้นะวันนี้พี่พามาหาอู่อาจารย์เอ็มแล้วน้องๆบอกอยากเห็นหัวเถิกอยากเห็นคันแดงแล้วก็อยากเห็นโครงพี่ก็จัดให้แล้วนะครับแล้วก็น็อตพี่ทำออกมาแล้วเดี๋ยวเหลือแค่กัดหัวขึ้นเครื่อง milling ก็คือเสร็จแล้วก็เป็นประมาณเนี้ย
Okay.
น็อต2ตัวนี้นะครับพี่ทำเป็น2ตัวแรกในชีวิตที่ขายนะครับตัวละ500นะครับถ้าใครอยากซื้อก็สามารถแบบคอมเมนต์ได้ที่ Facebook เลยนะ add มาที่ Facebook ได้แล้วเดี๋ยวพี่ว่าจะเหมางานดิบไปที่บ้านสักประมาณ10,000ตัวครับเดี๋ยวพี่ก็ขอแบบไปเล่นแบบป๊อกเด้งติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ